มาดูไขควง DC ยี่สิบสี่ โวลต์ไว้ เช็คแบตเตอรี่นะครับ สามารถเช็คบวกลบได้นะครับ บวก ไฟจะขึ้นสีแดงนะครับ ลบ ไฟจะขึ้นสีเขียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ คีบตรงนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้เป็นสาย โซลาร์เซลล์นะครับ มาจากนู่นนะครับ ถ้าเรามองดูว่าเอ้ยสายไหน บวกลบนะครับ เครื่องนี้ช่วยได้นะครับ นี่ครับ แผงนี้ประมาณ สิบแปด สิบแปดโวลต์สิบวัตต์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมคีบ ฝั่งนี้สมมุติว่าเราไม่รู้สายนะครับ คีบฝั่งไหนก็ได้นะครับสองสายนี้ครับ ไฟจะขึ้นสถานะนี้ครับ สีเขียวนะครับ ตัวนี้เป็นสีเขียว นะครับยี่สิบโวลต์เลยนะครับเนี่ย ไฟสถานะขึ้นสีเขียวนะครับ คือ ฝั่งนี้ เป็นลบ นะครับ มาลองกลับสายดูนะครับ นะครับกลับสาย กลับสายแล้วนะครับ เอาเอาฝั่งคีบนี้มาใส่ลบ นี้มาใส่นี่ก็ จะเป็นบวกกับสีแดงนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ชัดไหมครับ สีแดงนะครับ นี่ นี่ครับ ควงตัวนี้ดีเหมือนกันนะครับ สามารถวัดได้นะครับ แบตเตอรี่ก็วัดได้นะครับ อันนี้เหมือนกันครับ จะวัดได้ไหมครับ มาลองดูครับ แบตเตอรี่เล็กนะครับ ก็วัดได้เหมือนกันนะครับ สาม นี่ครับ ไฟขึ้นสีเขียว นี่ครับ ไฟขึ้นสีเขียวนะครับนี่ ออกลางๆแบตเขาใกล้หมดแล้วนะครับ นี่ครับกลับข้างก็จะเป็น ฝั่งนี้นะครับเขาจะเป็นตัวชี้วัด นะครับตัวแหลมๆนี้ครับ นี่ก็จะเป็นบวกนะครับนี่ นะครับ สามจุดสาม โวลต์เป็นสีแดง นะครับสีแดงโชว์สถานะ นี่ครับตัวชี้วัด